ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับตอนนี้ ออกมาจากแยกตากสินจะเข้าวงเวียนใหญ่นะครับ ตรงนี้จะเป็นเส้นทางก่อสร้างรถไฟฟ้า สายสีม่วงนะครับ ช่วงที่เป็นใต้ดินนะครับ ข้างล่างนี่น่าจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับที่เขากำลัง สร้างกันอยู่นะครับสถานี วงเวียนใหญ่มาถึงแยกตากสินนะครับแล้วก็จะเชื่อมกับ รถไฟฟ้าสายสีเขียวด้วยนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ น่าจะเป็นทางเดินแบบใต้ดินเลยนะครับ แล้วก็มาโผล่ขึ้น ตรงแยกตากสินแล้วก็ ไปขึ้นสถานีวงเวียนใหญ่ ของสายสีเขียวนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำเป็นตลาดใต้ดินด้วยหรือเปล่านะครับ เป็นห้างใต้ดินหรือว่าเป็น ตลาดขายของแบบใต้ดินด้วยนะ เพราะว่าหลายๆห้างหลายๆสถานีนะครับก็มีร้านขายเสื้อผ้าขายกาแฟขายอะไรนะครับ อยู่ใต้ดินเลยนะครับอยู่ในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินกันเลย มันจะมีชั้น ลงไปเนี่ยเราจะเจอชั้นที่1ก่อนนะครับ แล้วค่อยลงไปอีกชั้นใต้ดินชั้นที่เป็นรถไฟวิ่งนะ ก็ลึกลงไปใต้ดินก็ประมาณ 20-30 เมตรกันเลยนะครับ สมัยก่อนนี่ เราเห็นแต่พวกอะไรนะ สมัยก่อนที่เป็นเด็กนะ ที่อยู่ใต้ดินก็จะเป็นพวกไส้เดือนพวก <laughs> จิ้งหรีดพวกอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวนี้อยู่ใต้ดินนี่ไม่ใช่แล้วนะครับสมัยนี้เนี่ยมนุษย์อยู่ใต้ดินแล้วนะครับ เดินทางใต้ดินแล้วก็เที่ยวใต้ดินเลยนะ ถือว่าโลกเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ สิ่งที่เราเห็นอยู่ใต้ดินก็จะเป็นพวก ไส้เดือนพวก อะไรพวกนี้นะสมัยก่อนอยู่บ้านนอกนะครับ เดี๋ยวนี้จะมีรถไฟฟ้าวิ่งใต้ดินนะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีรถยนต์ก็วิ่งเป็นอุโมงค์นะครับก็วิ่งใต้ดินก็มีเหมือนกันนะ แต่เป็นระยะสั้นๆนะครับ ในอนาคตนี้จะมีถนนรถถนนใต้ดินหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านขวานี่คือห้างเมอรี่คิงนะครับ ตึกสีขาวเนี่ย ห้างเมอรี่คิงเก่านะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นตึกร้าง สมัยก่อนนี่ เมื่อยุค 30-40 ปีที่แล้วนะครับ30 กว่าปีที่แล้วนี่จะพาลูกสมัยก่อนลูกยังเล็กๆนะ พาลูกมาเที่ยวตรงนี้นะครับห้างเมอรี่คิง วงเวียนใหญ่นะ ก็จะมีลิฟต์เป็นลิฟต์กระจกนะ ตอนกลางคืนนี่โหสวยงามมากนะครับ อันนี้วงเวียนใหญ่นะครับ นี่คือวงเวียนใหญ่นะครับ สมัยก่อนนี่ก็จะไม่เป็นแบบนี้นะ จะมีต้นไม้ใหญ่นะครับ อยู่ในวงเวียนนะ มาทางนี้ก็จะเป็นถนนประชาธิปกนะครับ ไปสี่แยกบ้านแขก สะพานพุทธนะครับข้ามไปฝั่ง พระนครนะครับ ข้างหน้าจะเป็นสี่แยกบ้านแขกนะ อากาศแจ่มใสนะครับวันนี้ อันนี้เป็นรถเมล์ ยูโรนะครับนี่ยูโร2รุ่นนี้นี่มีมาหลายปีแล้วนะครับรถเมล์สีส้มปรับอากาศ ถือว่าขับนิ่มถือว่านั่งนิ่มมากนะครับรถเมล์รุ่นนี้นะ นิ่มเหมือนกับนั่งเรือในน้ำเลยอย่างนั้นนะ สี่แยกบ้านแขกนะครับ รถติดน่าดูเลยนะครับ ช่วงที่มีการก่อสร้างนะครับตรงสี่แยกบ้านแขก ไปทางสะพาน พุทธสะพานปกเกล้านะครับ ปกติแล้วเนี่ยตรงสี่แยกบ้านแขกเนี่ยรถมันก็ติดอยู่แล้วนะถ้าเป็น เมื่อก่อนนะครับที่ยังไม่มีการก่อสร้างนะ ก็เป็นสี่แยกใหญ่นะครับรถที่มาจาก ฝั่งพระนครทางพาหุรัดนะครับก็จะ มาติดตรงสี่แยกบ้านแขกนี้ ตอนนี้ มีการก่อสร้างนี่ก็ยิ่งติดหนักเข้าไปใหญ่นะ พรุ่งนี้นี่ครับพรุ่งนี้วันที่5ธันวานะครับ คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะได้ลงวันไหนนะ <laughs> อันนี้ถ่ายวันที่4นะครับ วันที่5ธันวานี่เป็นวันหยุดนะครับบางคนนี่หยุดยาวไปจนถึงวัน ที่8กันเลยนะครับ5 6 7 8กันเลยถึงวันจันทร์โน่นนะ เพราะว่าวันที่5นี่น่าจะเป็นวันศุกร์นะครับ6 7ก็เป็นวันอาทิตย์นะ ก็ได้ชดเชยไป1วันก็เป็นวันที่8ก็เป็น4วันนะครับ สำหรับสายราชการนะครับ ขึ้นทางด่วนฟรีด้วยนะครับสำหรับวันที่5ธันวาคม เฉพาะวันที่5วันเดียวนะครับ แต่ช่วงปีใหม่นี่ก็น่าจะฟรีอยู่นะ อยู่ที่ว่า เขาให้หยุดกี่วันนะครับ วันปีใหม่นี่น่าจะหยุดยาวอยู่นะครับไม่ต่ำกว่า4วันเหมือนกันนะ เส้นทางก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับรถไฟฟ้าใต้ดิน ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ไปเชื่อมกับสายสีน้ำเงินนะครับตรงสถานี สามยอดนะ นี่นะครับหลุดออกจากนี่มาก็ยิ่งสบายเลยนะ ขึ้นสะพานปกเกล้านะครับข้ามไป จะไปปากคลองตลาดก็ได้นะครับหรือว่าจะไปพาหุรัดก็ได้นะ ไปพาหุรัดก็ตรงไปนะครับปากคลองตลาดนี่ก็ออกซ้าย ด้านขวาจะเป็นสวนลอยฟ้านะครับสวนสาธารณะ ด้านซ้ายก็จะเป็นสะพานพุทธ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มาทางนี้ก็จะเป็น ตลาดพาหุรัดนะครับ ตลาดพาหุรัดนี่ก็ไม่คึกคักเหมือนเมื่อก่อนนะ เงียบเหงานะครับเดี๋ยวนี้คนก็ไป ซื้อขายกันออนไลน์หมดนะ ออฟไลน์ตลาดออฟไลน์นี่ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ สมัยก่อนนี่รถจอดที่จอดรถนี่ไม่มีเลยนะลานจอดตรงพาหุรัดเนี่ย เดี๋ยวนี้นี่ลานจอดรถนี่ว่างนะครับ มาเมื่อไหร่ก็มีที่จอดนะ ชั่วโมงละ40นะครับ ตลาดพาหุรัดนะครับ อันนี้จะเป็นแยกวังบูรพานะครับ รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับก็จะมา ก็ลอดใต้ดินมานะครับก็จะมาเชื่อมกับ สถานีสามยอดที่ข้างหน้านี้นะครับสี่แยกสามยอดนี่นะ แล้วก็จะตรงไปทางผ่านฟ้านะครับ ไปถนนพระสุเมรุนะครับไปออกนู่นเลย สามเสนนะครับ เนี่ยมันทำให้รถติดนะครับตรงนี้ ทางก็เบี่ยงไปเบี่ยงมานะครับ ก็แบ่งๆกันไปนะครับถนนหนทางนะครับ ต้องมีน้ำใจต่อกันนะครับเราถึงจะไปด้วยกันได้นะ <laughs> ไม่ต้องบีบแตรไล่นะครับ ที่ สลับกันไปนะครับ คันนู้นไปทางนี้ไปทางนู้นไปทางนี้ไปนะ จะไม่ค่อยมีเสียงบีบแตรไล่เท่าไหร่นะครับในกรุงเทพเนี่ยเสียงบีบแตรนี่ไม่ค่อยมี ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับจะไม่บีบแตรนะ แยก SAB นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนวรจักรนะครับ ด้านขวานี่จะเป็นตลาดคลองถมนะ คลองถมเซ็นเตอร์นะครับนี่ ก็ไม่ค่อยคึกคักเหมือนกันนะครับก็เงียบๆนะ ถนนวรจักรนะ ศูนย์รวมอะไหล่ยนต์นะครับอะไหล่รถยนต์นี่ต้องมาซื้อที่วรจักรนะ ถ้าจะมาซื้อพวกของใช้ของสอยเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะ ต้องมาที่คลองถมนะครับของใช้ราคาถูก สำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ